ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ แล้วก็อยู่กับนักพากย์ข้างสนามนามชิบินะฮะ <laughs> โอเคครับ แล้วก็ โอ้โห มา Silent Hill มัน hardcore มากพอแล้วฮะ เรามาเกมแบบผ่อนคลายเบาสมอง มึงเบาสมองตรงไหนวะ 1916 อะไร ลุกลุกสตาร์ท มึงเบาสมองตรงไหนวะ <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย1916 กูอยู่ที่ไหนอ่ะ รู้สึกจะเป็น หลุมหลบภัยสักอย่างเนี่ยโอ้ยหลอนโว้ยกำ วิ่งทำไมตอนวิ่งมันต้องส่ายหัวเดี๋ยววะ เอ๊ะ กระป๋อง อยากแดกปลากระป๋องอ่ะ อี แถวนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห เสียงใครมันร้องด้วยความสุข ต้องไปดูซะหน่อยเฮ้ย อะไรผ่านหน้าเลยวะ นี่คุณเห็นเหมือนผมไหม กด E อะจะ อะไรเนี่ย มันคือ โอเค อ๋อ สามารถล่อได้นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันให้ผมทำอะไร เมื่อกี้มันให้ผมทำอะไร ไม่ ทำไมผมต้องใช้มือเพื่อนเป็นตัวล่อด้วย เฮ้ย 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 ไปเลยโว้ย ไปเลยโว้ย อะมืด กำตัน <laughs> ส่งฝา โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว แดก แดกมือไป มึงแดกมือไป อย่าแดกกู อย่าแดกกูอ๋อ กำ มา ไปไป ไป ไปเพื่อนยาก ฉันขอตั้งชื่อนายว่าอเล็กซ์ ไปอเล็กเพื่อนยาก ฉันเชื่อว่าทางนี้จะเป็นทางพาเราไปสู่ที่ปลอดภัยนะ safe town อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไปทางนี้สินะ โอ้โห ชัด ชัดเจน ชัดเจนเลย แล้วมันให้ไปไหนอะ กูวิ่งมั่วแล้ว กูวิ่งมั่วแล้ว กูเข้ามาเขตอะไรแล้วเนี่ย วิ่งครับ เอวิ่งสิ เอวิ่ง เอวิ่ง โอ้โห โอ้โหหมอกโอ้โอ้โหแดกอะไร กูต้องไม่ตายกูต้องไม่ตาย โอ้ no มาแค่นี้พอละ โอ้ hardcore hardcore โอเค ไม่ยงไม่อยู่หมดแล้วไปแจ้